สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับช่วง สองโลกไปเรื่อยกับบังเละนะครับวันนี้เราจะมาในเรื่องของเส้นทางสายกรุงเทพมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า ความคืบหน้าของโครงการนี้เป็นยังไงกันนะครับ ในเบื้องต้นนะครับเห็นประมาณว่าวันที่ 28 ธันวาคมถึงวันที่ 3 มกราคมเนี่ยจะมีการเปิดให้วิ่งนะครับ ให้วิ่งฟรีในช่วง เทศกาลปีใหม่นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้ตลอดเส้นนะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นโครงการบางใหญ่ไปกาญจนบุรีระยะทางประมาณ100 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ จะมีการเปิดให้ขึ้นแค่บริเวณช่วงทาง ทางนครปฐมเวสนะครับซึ่งเขาเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าถนนมาลาแมนนะครับวิ่งไปที่ตัวกาญจนบุรีเท่านั้นเองนะครับซึ่งมีระยะทางประมาณ51 กิโลเมตร นะครับในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าเส้นทางเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ไงแต่ก่อนอื่นขอพาเที่ยวก่อนนิดนึงนะครับ เราจะไปดูกันที่กาญจนบุรีนะครับตัวนี้นะฮะกาญจนบุรีก็คือ นี่นะครับ ที่รู้จักกันคือแม่น้ำแควใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปวัดระยะทางกันเลยนะครับว่ามันห่างจากบริเวณนี้เท่าไหร่ นี่นะครับปุ๊บ ขออนุญาตซูมนะครับ เนี่ยครับ วิ่งตามถนนไม่ใช่ทางรถไฟ นะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ4 กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็วิ่งมาถึงแยกสกายวอล์กบริเวณนี้จะอยู่ใกล้กับสกายวอล์กเมืองกาญจนบุรีนะครับ เนี่ยนะครับก็ซึ่งตั้งอยู่บริเวณนี้เราก็จะเลี้ยวออกมาทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับ ตัดกับถนนสายเลี่ยงเมืองมาแล้วก็เข้าสู่ ถนนสายนี้นะครับวิ่งมาเราจะมาเจอแล้วนะครับ สรุปก็คือตรงนี้ห่างจากบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควมาประมาณเกือบ12 กิโลเมตรนะครับก็ตรงบริเวณนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นโครงการ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับว่า ออกตัวนิดนึงก่อนว่าพอดีเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำ แผนที่นะครับเราก็เลย ทำมาเพราะว่าต้องการที่ว่าจะดู แรกๆคือต้องการดูเองมากกว่าแต่ว่าพอไปมาแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็เลยเอามาลงนะครับสำหรับข้อมูลก็อาจจะไม่ได้ครบถ้วนอะไรหรือว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดได้ต้องขออภัยนะครับก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยถ้าเกิดเห็นข้อผิดพลาดอะไรนะครับ เอาละครับเรามาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับ ผมจะลองตัดเข้าภาพดาวเทียมนะครับ ของ จุดมอเตอร์เวย์ชุดนี้นะครับ บริเวณนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณหลักกิโลเมตรที่ เท่าไหร่เนี่ย <laughs> ผม95มันอยู่ประมาณ90กว่าๆนะครับพอผมจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ บริเวณนี้จะเป็นจุดขึ้นลงทางด่วนทางด้านมอเตอร์เวย์ครับพอดี ผมลืมบอกไปนิดนึงว่าผม สาเหตุที่ต้องเริ่มจากกาญจนบุรีไปที่ทางกรุงเทพเพราะว่าทาง ด้านบางบัวทองเนี่ยเขายังสร้างไม่เสร็จแล้วเสร็จดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าเขายังไม่เสร็จทางช่วงไหน โอเคนะครับมานะครับเริ่ม เนี่ยนะครับวิ่งเข้ามาเลยนะฮะ ตัวนี้ดูสังเกตดูนะครับพื้นถนนเนี่ยเขามีการตีเส้นจราจรอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพอลามันเข้ามาที่ด่านเนี่ย ด่านณภาพของ Google ที่ถ่ายไว้แล้วเนี่ยมันยังเป็นทรายอยู่เลย เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามีความคืบหน้าบริเวณนี้หรือเปล่านี่นะครับ สังเกตได้นะครับว่ามันจะมีสีขาวๆโผล่ขึ้นมานี่ถ้าเห็นภาพอย่างนี้ในแผนที่ดาวเทียมนะครับมันก็จะหมายถึงว่าอาจจะมีการเทปูนอะไรไปแล้วบ้างบางอย่าง สำหรับหน้าที่นี้ก็น่าจะเป็นการเทคอนกรีตนะครับ เท่าที่ดูก็บริเวณนี้น่าจะเป็นการใช้ได้แล้วนะครับ พอเลยจุดนี้มานะครับ พอดีเนี่ยผมตีเส้นสีเขียวไว้นี่หมายถึงว่ามีการตีเส้นจราจรแล้วนะครับ ผมจะตัดเข้าดูนะครับเนี่ยมีการตีเส้นจราจรแล้วนะครับเรียบร้อยบริเวณนี้น่าจะเป็นถนนที่สามารถวิ่งได้แล้ว เอาละครับเราจะเริ่มวิ่งกันไปเลยดีกว่าตอนนี้ผมใช้ภาพถ่ายดาวเทียมของ Google นะครับ วิ่งออกมาตรงนี้มีการตีเส้นจราจรเรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ เพื่อความรวดเร็วผมซูมออกนิดนึงนะครับ ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปแล้วก็ตีเข้าโค้งนะครับบริเวณนี้ ผ่านถนนเลียบคลองชลประทานมา วิ่งมานะครับ บริเวณนี้ก็มีการเรียบร้อยแล้วนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคือเราจะสังเกตเห็นจากเส้นเขียวเนี่ยคือผมพยายามลองซูมให้ดูเลยฮะเป็นทำการบ้านไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับบริเวณนี้คือวิ่งได้แน่นอน เนี่ยนะครับ ลองดูแผนที่เล็กๆควบคู่ไปนะครับว่าเราวิ่งถึงไหนแล้ว ผมจะไปเร็วนิดนึงเพราะว่าตรงนี้ไม่มีอะไรโอเคนะครับเนี่ยพอเราเข้ามาสู่ บริเวณด่านท่าม่วงแล้วนะครับด่านท่าม่วงเนี่ย มันจะมีจุดตัดนะครับผมไม่รู้ว่าจะใช้ตรงไหนดีก็เลยเป็นจุดตัดทางออกของมอเตอร์เวย์แล้วกัน บริเวณนี้จะอยู่ประมาณหลักกิโลเมตรที่75นะครับกม.ที่75นะครับอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับพอดีเราไม่ใช่ เจ้าหน้าที่โครงการนะครับเราก็เป็นการประมาณเอาแล้วกันนะครับ ประมาณกิโลเมตรที่75อันนี้คือนับถอยหลังจากกาญจนบุรีมา สำหรับบริเวณนี้นะครับ เนี่ยมันสังเกตได้ว่า โทษนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเข้าภาพดาวเทียมให้ดูนะครับ Copernicus 2นะครับ Sentinel 2นะฮะ นี่นะครับสังเกตได้นะครับว่า มันเริ่มมีการทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าบริเวณเนี้ย เหมือนกับจะมีการเทปูนเหมือนกับตรงช่วงด่านกาญจนบุรีเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่พิกเซลของ ดาวเทียมนะครับเขาให้มาค่อนข้างหยาบนิดนึงมันก็เลยทำให้เรา มองดูยากนิดนึงแต่ว่าก็พอมองออกว่ามีการ เริ่มทำอะไรแล้วบ้างบางอย่างนะครับในนี้นะครับจากทรายล้วนๆเนี่ยกลายมาเป็นมีสีขาวเนี่ยนะครับ โอเคครับตรงนี้ เราให้ความสนใจกับเส้นทางตรงเพื่อที่จะวิ่งฟรีมากกว่านะครับ โอเคนะครับเนี่ยครับผมไล่ไปเลยแล้วกันบริเวณนี้นะฮะสังเกตว่าถ้าว่าเป็นผมตัดสีเขียวออกเนี่ย แสดงว่าถนนยังไม่ได้มีการตีเส้นจราจรนะครับ นี่นะครับมีเส้นจราจรแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่มีตีเพราะฉะนั้น เราจะไปเทียบดูกันกับภาพถ่ายดาวเทียมเลยดีกว่านะครับ โอเคเป็นถนนดำนะแต่ไม่สามารถมองเห็นเส้นจราจรได้เพราะว่าเส้นเม็ดพิกเซลมัน ใหญ่เกินไปแต่ว่าเท่าที่ดูนะครับจากภาพถ่ายที่ทำไว้นานแล้วเนี่ย เขา ลาดยางไว้เรียบร้อยนะครับเขาได้ใช้ศัพท์บ้านๆนะครับพอดีอยากจะให้คนที่ สนใจเนี่ยใช้คำง่ายๆฟังมากกว่า นะครับ วิ่งมานะครับ บริเวณนี้อันนี้ภาพถ่ายจาก Google นะครับซึ่งเขาไม่รู้ว่าถ่ายไว้นานขนาดไหนแล้ว นะครับบางช่วงสะพานยังขาดอยู่เลยแต่ว่าบริเวณนี้เนี่ย ดูแล้วมันวิ่งได้ตลอดนะครับน่าจะเป็นเส้นทางที่ ถูกบันทึกภาพด้วย Google ไว้แต่ว่าเป็นเส้นทางที่ทำสำเร็จนานแล้วนะครับ โอเคนะครับวิ่งผ่านปื๊ดเข้ามา ละตรงนี้เขาเรียกด่านอะไร ท่ามะกานะครับบริเวณด่านท่ามะกาเนี่ย อ๋อเมื่อกี้ผมลืมบอกไป ก่อนถึงด่านท่ามะกาเนี่ยมีการตีเส้นจราจรเรียบร้อยแล้วนะครับผมคงไม่ขอซูมดู เพราะว่ามันยังเป็นสี่ช่องจราจรอยู่ นะครับบริเวณด่านนี้ก็เช่นกันนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าด่านเนี่ย มันเหมือนมันมองดูแล้ว ไม่แน่ใจว่าเขาเทปูนอะไรไปแล้วหรือยังนะครับ แต่จุดขึ้นลงนี่ก็อาจจะยังไม่ใช่จุดขึ้นลงในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเขาคงอาจจะแค่วิ่งยาวเพราะฉะนั้น ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อไปกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรเพราะมันต้องเจาะลึกจริงๆนะครับมันถึงจะเห็นทางด้านล่าง นะครับ นี่เราก็วิ่งผ่านมาบริเวณนี้ตีเส้นจราจรหมดแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ ดูแผนที่เล็กนี่ควบคู่กันไปเลยนะครับว่าเราถึงไหนแล้ว นะครับสำหรับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะเข้ามาทำให้มันละเอียดกว่านี้นะครับถ้าเกิดมีผู้สนใจมากๆนะฮะก็กดติดตามอะไรกันเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับถ้าคลิปไหน มีคนสนใจมากเราก็จะทำให้มันละเอียดกว่านี้อีกตรงนี้ผมจะดูแบบหยาบๆไปก่อนเพราะว่าโครงการที่เราต้องการติดตามดูนี่มีเยอะมากนะครับ โอเคนะครับเนี่ยมันจะมาเห็นอย่างเงี้ยนะครับบริเวณนี้นะ ยังไม่มีตีเส้นจราจรอันนี้ดูจาก Google นะแล้วก็ สะพานเนี่ยยังไม่ได้ต่อเลยแต่นะครับนี่เรามาดูเรากันดีกว่า ด้วยภาพถ่ายดาวเทียมปัจจุบันเนี่ย เห็นไหมครับมันเป็นสีเทาแล้วแสดงว่า มีการเชื่อมต่อแล้วนะครับแล้วก็ลาดยางมะตอยเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับสีนี้นะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาจากกรมทางหลวงก็คือเขาจะเปิดให้วิ่งฟรีได้แล้วก็แสดงว่า มันน่าจะทำเสร็จแล้วนะ <laughs> อันนี้คือเราสันนิษฐานดู ครับ นี่นะครับบริเวณนี้ก็ยังไม่มีมันก็มีการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราสังเกตได้จาก ถนนลาดยางนะครับ มันจะเป็นดำๆเนี่ยฮะสังเกตไหมมันจะเป็นดำๆเงี้ยก็คือว่าเขามีการเทลาดยางไว้แล้วในเบื้องต้นเนี่ยจากการสันนิษฐานก็คือ มีการลาดยางไว้แน่นอน นะครับ ซึ่งถ้ามีการลาดยางไว้เนี่ยคือวิ่งได้แน่นอนแล้วแต่ว่ามันจะไม่ชัวร์เท่ากับการที่มีเส้นจราจรอยู่แล้วนะครับ อันนี้ค่อนข้างโชคดีนะครับที่ว่าเขาอัปเดตมา แต่ว่ามันก็มีบางส่วนนะครับที่เราต้องเปิดโอ้ตรงนี้สังเกตมันจะเริ่มขาวๆขึ้นเรื่อยๆนี่แสดงว่า มันเข้าเขตเมฆแล้วนะครับ เพราะว่าภาพที่ผมบันทึกไว้เนี่ยมันประมาณช่วงวันที่10วันที่1นะครับ1เดือนพฤศจิกายนก็ห่างจากวันที่ทำรายการเนี่ย หลายหลายวันอยู่เหมือนกัน โอเคบริเวณนี้เป็นจุดพักรถนะครับก็เป็นส่วนของนครปฐมเวส นครปฐมเวสนะครับตัวนี้ นี่นะครับเดี๋ยวผมขอตัดเข้า ขอเปลี่ยนวันที่นิดนึงนะครับวันที่ของไอ้นี้ให้กลายเป็นวันที่15เดือน11แล้วกันนะฮะ เดือน11เดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่15แล้วกันนะ ลองดูว่า มันจะชัดขึ้นไหมนะครับ ภาพที่เห็นในตอนแรกนะครับที่ผมลากจากกาญจนบุรีมาก็คือประมาณช่วงวันที่10โอ้โหอันนี้คือหนักเลย เดี๋ยวนะฮะ ตัดใหม่ พอดีผมไม่ได้กองข่าวไว้ด้วยนะครับไม่ได้กองเมฆไว้ด้วย เดี๋ยวขอถอยกลับไปวันที่1เลยนะครับขอเดือนหนึ่งเลยแล้วกันมันน่าจะมีอะไรดีกว่านี้ แล้วผมกองคลาวไว้หรือเปล่าไม่ได้กองนะ โอเคนะ มันจะรอช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องโหลดภาพดาวเทียมมาใหม่ เอาไงเดีย ปุ๊บผมตัดเข้า มันก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นกลับไป1เดือน11ก็ไม่ได้เหรอ เดือน10เดือน10ก็นานไป 1 เดือน วันที่ 10 แล้วกันนะเผื่อมันจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาบ้าง วันที่ 10ได้ยังโอ้โหวันที่ 10 นี่คือหนักเลย ฝนมันเข้าพอดีอ่ะ15 ก็ไม่ได้ก็เป็น 20 แล้วกัน พอดีผมไปตัดเอาคลาวออกไปแล้วด้วยนะครับที่ว่าตัวกองเมฆพอดีเราอยากจะรู้วันที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับเพราะนั้นเราใส่วันที่ 20 ไปก่อนนะ โอเค เอาเป็นว่าภาพนี้เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 20 นะครับ 20 กว่าๆเนี่ย ประมาณช่วงวันที่ 20 แล้วกัน มาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ภาพนี้ค่อนข้างชัดพอดีเมฆไม่มีนะ เมื่อกี้ผมถึงไหนแล้วอ่ะผมมาถึงนี่แล้วนะครับมีการตีเส้นจราจรมาเรียบร้อยแล้วมาถึงบริเวณนี้ บริเวณที่เขาเว้าเนี่ยผม สันนิษฐานนะครับพอดียังไม่ได้ติดตามข้อมูลโครงการแบบละเอียดมาน่าจะเป็นจุดพักรถนะครับที่เขาทำไว้ ตรงนี้ยังไม่มีการสร้างนะครับ โอเคนะครับมาถึงนครปฐมเวสแล้วนครปฐมเวสเนี่ยจะอยู่บริเวณตัดผ่านอยู่ในช่วง 44 44 นะครับกิโลเมตรที่ 44 ห่างจากบางใหญ่นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า นี่ภาพ เดี๋ยวนะฮะเมื่อกี้ผมไปตัดออก นะครับภาพดาวเทียม เดี๋ยวขอดึงกลับขึ้นไปนิดนึงก่อนนะครับ บริเวณนี้บริเวณด่านไหนๆก็ผ่านมาแล้วก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง บริเวณนี้เนี่ยลองตัดเข้าภาพดาวเทียมดูซิว่ามันมีการทำอะไรไปแล้วบ้าง เหมือนกับมีการเทคอนกรีตแล้วนะครับเทคอนกรีตแล้วเพราะว่า เขาต้องให้รถมันขึ้นบริเวณนี้ครับก็คือน่าจะเป็นการเทคอนกรีตเพื่อที่จะรองรับการเดินทาง สำหรับจุดนี้นะครับมันจะอยู่ใกล้ๆกับ ถนนมาลัยแมนนะครับจุดตัดมาลัยแมนอยู่ใกล้ๆกับขนส่งนะครับอันนี้เป็นขนส่งที่สำหรับต่อทะเบียนรถนะ แล้วก็ใกล้ๆกับราชภัฏนะฮะสำหรับการมาเส้นนี้นะครับ ก็คือว่าวิ่งมาถึงนครปฐมแล้วเนี่ย พระปฐมเจดีย์จะอยู่บริเวณช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ มองไม่ค่อยชัดภาพแผนที่มันดูยากมากนะฮะ เอาเป็นว่านครปฐมเจดีย์พระปฐมเจดีย์จะอยู่บริเวณช่วงนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เลยพระปฐมเจดีย์เราวิ่งเลยผ่านมานะครับบริเวณนี้จะเป็นจุดโรงพยาบาลสนามจันทร์นะครับถ้าเราวิ่งไปเราจะเห็นเด่นชัดเลย แล้วก็วิ่งตามทางเข้ามาข้ามทางรถไฟมาแล้วก็มาถึงที่บริเวณราชภัฏเนี่ย วิ่งผ่านราชภัฏมาเรื่อยๆเลยมาสักนิดนึงเนี่ยเราจะเริ่มเห็นถนนตัดผ่านนะครับเป็นโครงการใหญ่ๆ แต่แล้วก็ตีวกกลับมานี่นะครับ ตีวกกลับมานี่แล้วก็ขึ้นนะครับอันนี้ในเบื้องต้นนะครับผมเข้าใจว่าเขาคงจะให้วิ่งแบบนี้นะครับแต่ว่าเราไม่รู้นะว่าเขาจะให้วิ่งแบบนี้จริงหรือเปล่า สำหรับนี้ก็เป็นสิ้นสุด เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการที่จะวิ่งไปกาญจนบุรีนะครับ ทีนี้ไหนๆมาถึงนี่แล้วเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าว่า แผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมมันชัดด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันต่อเลยนะครับว่าหลังจากเส้นนี้นะครับมันไม่มีการตีเส้นจราจรละ เราไปส่องดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าตรงนี้บริเวณเนี้ยยังไม่ได้เทลาดยางไม่ได้อะไรเลย จุดนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับไปซูมดูกัน โอเคเนี่ยฮะเห็นไหมฮะมีการทำอะไรบางอย่างตรงนี้แล้ว เนี่ยนะครับ แต่ว่าเขายังไม่เชื่อมสะพานเลยเหรอ ออกจากนครปฐมเวสมาได้สักวิ่งเข้ากรุงเทพมาได้สักพักสะพานยังไม่ได้เชื่อมเลยครับเพราะฉะนั้นบนนี้วิ่งไม่ได้แน่ๆนะครับบริเวณนี้อีกก็ไม่วิ่งไม่ได้แน่อันนี้ถนนไปดอนตูมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ หรือว่าเป็นถนนเลียบคลองประปาครับ เลียบคลองประปาเนี่ยเราคลองชลประทานที่นู่นเขาเรียกคลองชลประทานฮะ เนี่ยนะครับบริเวณนี้ก็ยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เลยก็แสดงว่าอาจจะมีติดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเวนคืนอะไร แล้วก็ส่วนนี้ ที่ยังอยู่ช่วงนครปฐมอยู่นะครับ ส่วนนี้เนี่ย ก็น่าจะมีการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะขาวๆ เนี่ยนะครับมันจะไม่มีเส้นอะไรเลยแสดงว่าผม ส่องดูแล้วมันยังทำไม่เสร็จ บริเวณนี้ก็ segment อะไรอันนี้ถนนดอนตูมหรือเปล่า เอาละครับมันมาถึงช่วงอันนี้คืออะไรอะ ด่านนครปฐมอีสต์นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นด่านที่ว่าวิ่งถนนไปดอนตูมนะครับช่วงหลักกิโลเมตรที่36 36เองเหรอ36กิโลถึงนครปฐมแล้วโหเร็วมากนะฮะ ถ้าเกิดวิ่งมาจากบางใหญ่เนี่ย นะครับแล้วก็วิ่งมาโอเคเนี่ยมาพอพ้นนครปฐมอีสต์มาเนี่ยครับ นครปฐมตะวันออก มาเนี่ยก็จะเริ่มเจอการตีเส้นจราจรแล้ว เนี่ยนะครับเข้าไปดูกันเนี่ยนะมีตีเส้นจราจรสวยงามเลยอ่ะ เรียบร้อยแล้วฮะตรงนี้ เราไม่ดูกันเราจะมาสนใจภาพดาวเทียมSentinel 2กันดีกว่านะครับ เนี่ยนะครับวิ่งมา นี่คือภาพถ่ายที่เพิ่งเกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่เองนะ ผมก็ความไม่เกินประมาณ หลังวันที่20เดือน11นะครับ20พฤศจิกามา เนี่ยนะครับวิ่งมาเนี่ยตัวนี้มีตีเส้นจราจรเรียบร้อยแล้วไม่มีทางขาดด้วย คือพร้อมใช้อะครับ เอาละครับมันจะมาขาดช่วงนี้อีกทีหนึ่งบริเวณนี้จะเป็นช่วงด่านศีรษะทองนะฮะ ศีรษะทองเนี่ยมันจะอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่28 นะครับสองด่านนี้จะอยู่ใกล้กันมากเลยนะนครปฐมกับไอ้เนี่ย กับศีรษะทองเนี่ยไม่กี่กิโลเมตรเอง บริเวณนี้เนี่ย เราไปดูภาพถ่าย Google เก่ากันก่อนนะฮะ เหมือนกับไม่ค่อยคืบหน้าอะไรเลยนะบริเวณช่วงนี้ เนี่ยนะครับก็ดูกันเองแล้วกันนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยมีการขยับอะไรเลยช่วงนี้ เนี่ยนะครับแล้วก็เข้ามาสู่สีเขียวแล้วครับพ้นด่านมานี่ก็คือมีเส้นจราจรเรียบร้อยแล้ว ดูกันง่ายๆนะครับ ผ่านมาอีกนิดนึง ช่วงหลักกิโลเมตรที่นครชัยศรีนะครับตอนนี้เป็นด่านเข้าสู่ด่านนครชัยศรีแล้ว ช่วงหลักกิโลเมตรที่ประมาณ23 23นะครับ23กิโลถึงนครชัยศรี บริเวณนี้ตีเส้นจราจรเรียบร้อยแล้วนะครับในตัวด่านเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้พาไปดู บริเวณนี้ก็คงมีการพยายามทำอยู่ฮะ <laughs> ยังเป็นพื้นแดงอยู่เลยบริเวณนี้คงยังไม่ใช่ถนนนะครับ แต่ว่าเป็นตัวด่านเก็บเงิน เอาละครับวิ่งมาแล้วครับ ลองดูไปเรื่อยๆนะฮะ จุดนี้ก็จะขอไปเร็วนิดนึงเพราะว่ามันก็คงไม่มีอะไรครับบริเวณช่วงนี้ บริเวณนี้นี่มีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งครับก่อนเข้าด่านนครชัยศรีจะมีจุดว้าวๆคล้ายๆจุดพักรถมอเตอร์เวย์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูข้อมูลละเอียดมาให้ดีอีกทีดีกว่านะครับเส้นทางนี้ก็น่าสนใจมาก น่าจะต้องมีการทำซ้ำนะครับ ทำซ้ำแต่ว่าเปลี่ยนภาพดาวเทียมความคืบหน้าไปดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับนี่เราใกล้ถึงบางใหญ่แล้วนะครับใกล้เข้าสู่เขตอันนี้แล้วนะฮะเอาละครับนี่แหละครับ มาถึงตรงนี้ มาถึงบริเวณนี้นะครับ มันขาดครับ มันขาดแล้วเราไปดูกันว่ามันต่อแล้วหรือยังเขตระหว่างนครปฐมกับนนทบุรี เท่าที่ผมดูนะยังไม่ได้ต่อนะ <laughs> น่าจะยังไม่ได้ต่อแหละ แต่ว่ามีการวาง segment อะไรทางด้านนี้ทับไปแล้วมีหรือเปล่าเนี่ย ภาพมันยังดูไม่สวยเลยอะ บริเวณช่วงนี้น่าจะยังเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะครับแต่ว่าพอเลยมาเนี่ย มันดูเหมือนสภาพเหมือนกับว่าเริ่มวาง segment อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้ดูยากครับดูยากมากเลยมันจะเป็นทางยกระดับอะครับ ช่วงนี้เป็นทางยกระดับ เมื่อกี้ข้อมูลผมก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางยกระดับอะไรไว้ด้วยนะครับ บริเวณนี้ ต่อไว้นานแล้ว ภาพจะคล้ายๆเดิมอยู่เลยนะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับข้อผิดพลาดมันจะมีเยอะมากเพราะว่าด้วยความที่พิกเซลของภาพดาวเทียมเนี่ยมันมีความค่อนข้างใหญ่นะ มันก็เลยทำให้เราดูยากมาก บริเวณนี้ก็มีการปูแอสฟัลต์แล้วนะครับ แล้วก็ขาดเป็นช่วงๆ ตัวนี้ก็เริ่มเชื่อมต่อแล้ว นะครับ นี่นะแล้วพอเรายิ่งเข้าใกล้เมืองนี่ปัญหามันเหมือนมันเริ่มจะเยอะเขาก็เลยสร้างได้ช้ากว่าที่อื่นนิดนึง เนื่องจากเหตุผลด้านเวนคืนอะไรหลายอย่างด้วยนะครับเลยทำให้โครงการมันช้าอันนี้เราจะโทษโครงการเขาอย่างเดียวไม่ได้นะครับ โอเคเนี่ยบริเวณเนี้ย ตัดเข้านี้ดีกว่าดูง่ายครับดูดำๆกันไปเลยเนี่ย เดี๋ยวตรงไหนมีปัญหาเราค่อยซูมดู ตรงนี้ก็ น่าจะเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับซูมไปดู โอเคนะครับมาถึง นี่แล้วนะครับจุดที่น่าสนใจก็คือบริเวณคลองประปานะครับใกล้ๆกับบางใหญ่นะครับอยู่เขตนนทบุรีแล้ว มาดูว่าเขาเชื่อมแล้วหรือยัง ทุกคนว่าไงครับคิดว่าเขาเชื่อมแล้วหรือยัง จากสายตาผมอะ ผมคิดว่าเขาเชื่อมทางเรียบร้อยแล้วนะตัวเนี้ย ให้ผมฟันธงผมจะบอกว่าเขาเชื่อมแล้วนะครับ นะฮะ โอเคกลับมากลางๆแล้วกัน แต่ว่าตัวนี้ล่ะตัวนี้คลองนี้ เห็นสีเทามันขึ้นเยอะๆก็น่าจะมีที่สะพานข้ามคลองบางไทรก็น่าจะมีขึ้นแล้วนะครับ มาจุดนี้มีการตีเส้นจราจรแล้ว อยู่หน่อยนึง อันนี้มาถึงบางใหญ่แล้วนะครับประมาณหลักกิโลเมตรที่1ที่2เนี่ย ด่านบางใหญ่เนี่ย เรามาดูกันดีกว่าว่าเขา มีขึ้นไหม มันเนี่ยนะครับเหมือนกับมีการเทปูนมาแค่นี้เองแล้วในส่วนของส่วนตัวเนี้ย มันยังไม่มีการเทอะไรเลยก็คืออาจจะเป็นการวางแผนในการสร้างด่านนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องทางเทคนิคนะครับ เราก็ได้แค่ส่องดูอย่างเดียวนะครับหน้าที่เรา คือผู้อยากรู้อย่างเดียวนะครับ บริเวณจุดนี่มาถึงกิโลเมตรที่0แล้วนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงจุดตัดนะครับ บริเวณนี้ผม รู้สึกว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตหรือเปล่านะ มันตัดเข้ามาที่เซ็นทรัลเวสเกตเพราะว่ามันยิงพุ่งออกมาจากทาง ถนนรัตนาธิเบศร์เลยเนาะ ใช่รัตนาธิเบศร์ไหม ต้องขออภัยจริงๆนะบางทีข้อมูลเราไม่ได้มีความ ชำนาญทางด้านแผนที่ขนาดนั้นนะครับต้องขออภัยหลายๆคน ครับสำหรับ รายละเอียดวันนี้นะครับก็คงจะมีอยู่แค่นี้แล้วกันนะเพราะว่า ผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำออกมาให้ดูเรื่อยๆดีกว่าสำหรับความคืบหน้าเพราะว่าเส้นทางนี้ก็เป็นมีความน่าสนใจ ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นที่ว่าเชื่อมต่อไปประเทศเพื่อนบ้านได้เลยในอนาคตนะครับ โอเคครับเดี๋ยว มีโครงการใหม่ๆ แล้วก็หรือไม่ก็โครงการอื่นๆเนี่ยนะครับ ผมจะมาทั้งทางรถไฟทาง รถยนต์มอเตอร์เวย์แล้วก็โครงการเมกะโปรเจกต์อย่างต่างๆ ที่พอที่จะส่อง ดูจากดาวเทียมได้นะครับ ยังไงก็ลองกดติดตามดูได้นะครับ การอธิบาย ผมเนี่ยก็คือว่ามันอธิบายจากความเข้าใจของเราเองอะ ในด้านเรื่องข้อมูลเนี่ยผมก็ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันอาจจะมีความผิดพลาด ได้สูงเลยนะครับ ก็คือ ให้เอาไว้ดูแล้วคิดตามนะครับ ดูแล้วคิดตามอย่างเดียวว่ามันเป็นยังไง เพราะบางทีเราอธิบายต้องการรวบรัดให้มันเร็ว มันก็เลยอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับครั้งที่2ครั้งที่3ต่อไปอย่างโครงการเนี้ยผมว่าเดี๋ยวผมจะมาทำต่ออีกประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ยมาส่องดูว่าเขาคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว นะครับ คือเราจะส่องตามดูเรื่อยๆนะครับ หลายๆโครงการก็เหมือนกัน ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า เข้ามาดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามไว้อะเดี๋ยวมันมีอะไรมันก็จะเด้งขึ้นมาให้ดูได้เลย นะครับ ถ้าโครงการไหนคนดูเยอะๆเนี่ยผมก็อาจจะทำถี่แล้วก็อาจจะใส่ข้อมูล ที่มีความละเอียดขึ้นกว่านี้อีกเยอะนะครับ เข้าไปอีก สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอเพียงเท่านี้กันนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำตัวอื่นต่อเพราะมีโครงการรออีกเต็มเลย น่าสนุกมากนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ชื่นชอบแผนที่นะครับ ก็ฝากติดตามดูกันได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ